ศูนย์อาหารญี่ปุ่นร้างสุดหรูในคืนสุดหลอน凶悪な和風アベニューの深夜
มานะครับ เอาเข้ากล้องอ่ะตัดหมวกรอครับผม นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน
ผู้ร่วม ชมรายการ
視聴者の皆さんこんばんはวันนี้ผมได้พาหลานตัวตึงมาอีกเช่นเคย今日は再び長寿の王を連れてきていますสถานที่แห่งนี้แม้จะมีรถวิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลาแต่ร้างสนิทここはずっと車が通っているんですが完全に廃墟になっていますตอนแรกที่เราเพิ่งเดินเข้ามาในที่แห่งนี้เราก็ได้ยินเสียงแปลกๆด้วย最初ここに来た時変な音聞こえましたถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจสิ่งนั้นกัน後々その変な音を証明していきましょう
豪華なところで、もう
สถานที่แห่งนี้ใหญ่โตและหรูหรามากไม่น่าเชื่อว่าจะร้างได้ここはものすごく豪華で大きなところですが、あいにく廃墟になっています
けど、
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเราไปสัมผัสความหลอนของที่นี่กัน
มารับชมความน่ากลัวความร้อน
時計はもったいないですので、ここの恐ろしさを
ไปเริ่ม
味わってみましょう。
เราแสบตาใช่ไหม มาครับผมจากที่เราเดินจากด้านหน้ามาด้านข้าง
กว่าจะมาถึงโรงนี้ได้ก็เกือบ5 ทุ่ม
สถานที่ดูสวยไหม
ยางแตกเสียเวลาซ่อมไปชั่วโมงกว่าๆタイヤパンクのせいで修理は時間すぎかけて深夜になってしまいそう。
คือ พังขนาดนี้เลย มีประตูเรายังไม่เข้าข้างในครับขอสำรวจข้างนอกก่อนนี้เป็นครั้งแรกเลย คืออยู่มาเป็น10 ปีแล้วนะครับผม แต่ก็ พูดจริงๆว่าสถานที่อย่างนี้ผมยังไม่เคยมาสัมผัส คือแค่แบบผ่านๆเราไม่รู้ด้วยว่ามีป้ายคืออะไรครับ อุเมยะ อุเมยะคือเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านขายบวยดูข้างในน่าสงสารจริงๆบอกว่าสถานที่แห่งนี้คือ หรูมากแต่ทำไมถึงรกร้างได้ มีเขียนทัวร์ ข้างในนี้ รกฝุดๆไม่น่าเข้าเลยนะครับ รกฝุดๆนี่ขอเดินรอบนอกก่อนแล้วกันนะ
นี่ไง
ตัวมันร้องอะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตัวที่ร้อง ช่างมันตัวที่ร้องนี่ก็พวกเรา วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมาให้นะครับ ไม่ได้เอาอาหารมาให้ โอ้มีรถจอดโอ้โหเสียงดังจริงๆ เสียงดังจริง เสียงดังเสียงดัง Engineering เสียงดังจริง ทางนี้แบบไม่มีเลยเนี่ยคือสุดทางตรงนี้มีแต่ป่ารกร้างเราเข้าข้างในดีกว่ามาตามมาตามมา นี่นะอันตรายนะครับอย่าเดิน เหยียบเด็ดขาดนะครับอันตรายคือซากุระเมืองไทยหรือชมพูพันทิพย์นะครับผม สวยงามเป็นครั้งแรกที่เราจะเข้ามาที่นี่ มารับชมความตื่นเต้นไปด้วยกัน มาครับตัวตึงตามมาติดๆเดินอย่างมีสติ ตอนนี้เราได้ยินเสียงภายนอกชัดเจน นะครับ ตามมาจะเจออะไรข้างใน เกิดมาที่เคยมาจริงๆมันไม่ได้รกร้างแค่ 2-3 ปีแล้วนะครับถ้าดูอย่างนี้ ไม่ได้รกร้างแค่ 2-3 ปีนะครับผมเชื่อเลย ดูโอ้โหน่าสงสารมาก นี่นะครับรูปปั้น ไม่มีหัวไม่มีตัวเลย รำคาญตัวเห่า รำคาญตัวเห่า ตามมาให้ดีนะครับ ตัวเห่านี่เถียงเข้ากล้องน่ารำคาญมากต้องเดินหลบดูครับรูปอาหารญี่ปุ่นน่ากินไหม นี่คืออะไร คานิราเมน ราเมนปูนะครับคานิราเมน นี่คืออะไรจาวามุชิจาวามุชิก็คือไข่ตุ๋น และอันนี้อะไรครับนานี่โคเดะอ่านไม่ออกจิริโซสจิริโซสซอสพริก เหรอซอสพริกเหรอเอบิจิริเอบิจิริโซส เอบิจิริก็คือเหมือนเอากุ้งไปผัดในซอสเผ็ดๆนะครับเอบิจิริ สถานที่ รกร้างจริงๆ ตั้งสายและนี่คือเกี๊ยวซ่านะครับโยซะนี่คือเอบิฟรายเอบิฟรายคือกุ้งชุบแป้งทอดนะครับไม่ใช่เทมปุระนะครับไม่เหมือนกันฟรายกุ้งเทมปุระไม่เหมือนกันอันนี้คือ นี่คืออุซาเกะโนมิโนะข้างในปฏิทินเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างในกัน ปฏิทินเนี่ย โทรศัพท์ก็ทิ้งเลย เราขี้เกียจไปกันแล้ว นั่งจริงมือเดียวเราก็สำรวจกันได้เนาะ นะ ดูดิพังหมดเลยข้างในเป็นที่เก็บเงิน พังหมดตามมาครับ อันนี้เราเดินห่างจากพวกเขาแล้ว เดินห่างจากพวกเขานี้เราก็ ทำให้เนี่ยมันสถานที่หรูไหมครับไม่ดูเนี้ย เดี๋ยวเราสำรวจชั้นหนึ่งกันให้หมดก่อนแล้วค่อยขึ้นชั้นสอง นี่เรายังไม่ไลฟ์สดกันนะครับเพราะเรายังไม่มีคนดู ชั้นสองอย่าเพิ่งขึ้นสำรวจชั้นหนึ่งกันให้ทั่วๆ ไหมเพราะเราหนีจากพวกตัวเห่านี่ นี่คือหมูกระทะใช่ไหมครับ มาทิ้งกันอย่างนี้เลย มาเข้าดูในร้านกันนี้ก่อนไหมกิวดง นี่มาดูคานิราเมงคานิราเมงกิวดงนะครับข้าวหน้าเนื้อ ก็ราเมนปูร้านกิวดง เดินดีๆนะครับตรงนี้เป็นหลุมเลย ต้องก้าวขาไปอย่างมีสติแบบนี้นะครับ มา โอเค ตามมาครับ ตามมาตามมา ไม่เหลือจริงดู Design by Kanisan December 2010 ถ้า 2010 นี่เป็น10 ปีนะครับ แต่มันล้างมาว่าไม่รู้ท่อแอร์ไม่เหลือ ท่อแอร์ เดินให้ดีนะครับอาจจะเจออะไรแปลกๆพยายามเดินอย่าให้มีเสียงนะครับ
นี่ร้านอาหารที่ฝึกเปียโนเหรอ
เดี๋ยวขอจับกล้องดีๆหน่อยไม่รู้จะจับยังไงจริงๆว้าวนี่มาดู ไม่เคยมานี่ครั้งแรกนี่คือ Dinner time Dinner time ครับ Dinner time Smoke pork sausage ยากินิกุ ฮิยาชิยาโกะฮิยาชิยาโกะนะครับก็คือ เต้าหู้เย็น น่าสงสารเนาะสถานที่อย่างนี้ไหม คนเขามาทำงานมาเปิดร้านมาแอเวนิวอย่างหรูนะก็ของเขากุญแจของเขาไป
กุญแจ
เนี่ยเราเกิดมาไม่เคยเข้าไปในเคาน์เตอร์ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราจะได้เข้าไปในเคาน์เตอร์ดูกัน โอ้ มันก็ไม่มีอะไรนะตู้เย็นดูดิโอ้นี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกระจกนะครับเหยียบดีๆอันตรายมาก ไปดูตู้เย็น
แอน
อันตรายนะเหยียบให้ดี มันล้างแบบ สถานที่ดูดิ ดีนะมันไม่มีพวกแบบคนบ้าหรือว่าคนติดยาเข้ามาเนาะมันอยู่ไม่ได้หรอกคนบ้าคนติดยามันเบื่อ เข้ามา ให้แบบนี้ ดูข้างใน นี่มีฟิลเตอร์ ใยแมงมุม ดูครับ แก้วแตก ก็ไม่มีอะไรเป็นของจริงๆล้างๆมันน่าสงสารเนาะดูดิของใช้ได้ดีทั้งนั้นเลย
มีขวดโค้กตั้งนานแล้ว
ไม่เหลืออะไรทั้งสิ้น ไม่เหลืออะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรจริงๆนะเดี๋ยวเปิดตู้ให้ดู ไม่มีอะไรครับนี่คือตู้ไฟ อะไรไหมครับ ไม่มีอะไรเลย ครับ ไม่มีนะครับ ตรงนี้เดินยากไม่เข้าฟังออกดีกว่าครับเดินยากปลาแหลวสวยโป้ยครับ
ไม่ยากเลย
ปลาแหลวสวยโป้ยจริงๆก็คือร้านนี้เหมือนเป็นคาราโอเกะอะไรทุกอย่าง นี่คือปลาแหลวสวยโป้ย ครับมาดูปีกันเลยเราจะรู้2017 นานไหม
ก็ไม่นานนะครับ
ไม่นานนะนี่คือคิงของเราสวัสดีครับคิง คิงอยู่ที่นี่เนาะท่านคือเทพผู้ดูแลรักษา
นี่เข้าดี
ท่านคือเทพผู้ดูแลรักษาที่ปกปักรักษาที่นี่ไอ้กระจกนี่อันตรายมากต้องรอดีๆระวังปวดตดก่อน กระจกนี้มา นี่คือออย นี่ครับ ออยก็คือเหมือนว่าหัวเชื้อน้ำมันเติมให้แรง หนูกัดเละครับอันนี้ ฝีมือหนูนะครับ นี่ไม่เหลือไอ้นี่คือชิจิมิก็ไม่เหลือครับ
แล้วขวดนี้ไม่นานแล้ว
ขวดชิจิมิเนี่ยนะชิจิมิคือของกินอร่อยมากนะขวดปรุงเครื่องปรุงชิจิมิการาชิหนูกัดแหลกครับ กัดแหลก ลืมนี้มาดูลืมนี้ สำรวจชั้นล่างแม่งเต็มเหนียวเลย
เฮ้ยนี่ของดีครับของดีของดี
ของดี เบนบอร์ดนะ นี่ดูชั้นสองผมหลืบเยอะจริง ไม่มีชั้นสอง เอามาดู ขึ้นชั้น2แม่งเลย หลืบนี่ก็ไม่น่าเข้า
ที่มีเชียงรายด้วยครับ
รู้สึกปวดขี้นิดหน่อย แต่ยังทนได้อยู่ มาดูนี่คืออะไรซิลเวอร์เบียร์ นี่เวลานะครับ 23 นาฬิกาโหดนะครับ 23 นาฬิกา
กลัวอยู่ตรงนี้มีเสียง
โหดไหมโหดไหม
เปิดโก้
23 นาฬิกา นี่คือลิฟต์นะครับ ลิฟต์ยังไม่เหลือครับดู
ลิงก์ด้วยครับ
ลิฟต์ยังไม่เหลือโดนรื้อเลย อย่าไปเข้าใกล้มากดู ไม่มีอะไร
FC
ดูห้องนี้ดูห้องนี้ก่อน หลืบเยอะ
ไม่มีอะไรเลยครับปกติ
ห้องแคบๆขอสำรวจข้างใน ไปได้อีกเชื่อมโยงกันเยอะมากตามมา มีสำรวจมั่วแล้ว มันเหมือนเป็นห้องครัว ห้องที่เป็นด้านหลังของร้าน โอ้โหนี่น่ากินไหมครับยากินิกุ นี่มีเอบิด้วยร้านนี้คือเจ๋งนะร้านนี้คือร้านยากินิกุอย่างดี ดูนะ แต่ก่อนนี่คือรุ่งเรืองมากเขาบอกเลยแต่ก่อนเวลามีอีเวนต์อะไรเขาบอกให้มากินที่นี่กัน แต่ตอนนี้ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้น่าสงสารมากๆ โอ้ ลาเลยขึ้นหมดครับไม่เหลือ ดูดิ ป้ายนี่น่าสงสารจริงนะ ยากินิกุชาบู มาตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเศษกระจก หลืบมันเยอะจริงนะโอ้โหตรงนี้ไม่ค่อยน่าเข้าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ
นี่ครับมีตรงนี้ด้วยมีเชือกด้วยครับ
ให้ดูบรรยากาศ ไหนคือเชือกครับเชือกหรือว่าเน็ต
เชื่อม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 
เอาเชื่อมเชื่อมเชื่อมกันหมดเดี๋ยวนี่เราสำรวจนี้ก่อน ทีละจุดปะ เนี่ยคือเก่าขนาดไหนคุณดูครับ อยากย้ายขึ้นขวดน้ำอ่ะ
น้ำนี่ใหม่อยู่นะครับ
เนี่ยอยากย้ายขึ้นขวดน้ำนะแล้วดูมี UPS ให้ UPS มีคีย์บอร์ดให้ด้วย
โอ้โหที่บอร์ดดีเนี่ยครับ
นะ
คีย์บอร์ดดีครับ
UPS และคีย์บอร์ดนั้นคนที่ทำงานอยู่ในนี้คือสมบูรณ์แบบจริงๆ นะครับห้องนี้จะเป็นห้องโคชิสึนะครับโคชิสึคือห้อง private ส่วนตัวที่แบบว่าให้คนญี่ปุ่นที่เป็นระดับชาโจซาโจมานั่งกันมาทานกันดูครับโคโนมิ ตัวนี้นี่คือของชอบนะครับป้ายดีๆเลย ร้านนี้คือห้องเป็นห้องจริง เสียดายไหม
ครับ
สถานที่ดีๆอย่างนี้เป็น Avenue ดีๆอย่างนี้ทำไมมันร้างได้ สถานที่นวด มีการทิ้งพวงมาลัยไว้ด้วยครับดู นี่คือร้านนวดครับเรามาดูร้านนวดกันก่อน เข้าทุกอันขออนุญาตนะครับนะ จานยังอยู่ หนูเหนือกัดหมดแต่เดินเหยียบแก้วนะครับดู มันเจ๋งอ่ะดูดิ นี่มันคือโรงนวดเลยนะเข้ามาครับ ครับขออนุญาตครับ ใจเย็นนะครับ ชันศาสตร์ดู มีที่อาบน้ำอย่างเงี้ยเจ๋งไหม
ครับ
อาบน้ำแล้วนอนเลยนี่มันพูดง่ายๆ คืออาบอบนวดชนิดหนึ่งนะครับ เพิ่งเคยเข้ามาจริงๆไม่รู้ ครับผม
สวิตช์ไฟ
เขาแกะหมดอะ แกะนี่คือห้องโอ้โห
เป็นห้องนอนเลยครับ
เนี่ยห้องให้นอนเลยหมูใหญ่มากไปดูกันฟังจากุจี้เลยนี่มันสวรรค์เลยอะ ดูครับ อุ้ยแมวแมวหมาหมาโอ้ ไม่กลัวไม่กลัวโอ้หมาหมาหมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกเราไม่ทำร้ายนะ
โอชิไม่แกะเลยครับ
นะ
โอชิไม่แกะ
งานไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกไม่ทำร้ายไม่ทำร้ายโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นๆใจเย็นๆเรามาดี ห้องใหญ่หนีหนี หมามาแอบอย่างนี้ อาจจะเป็นหมาที่เกือบจะท้องหรืออะไรมันจะมาคลอดลูกอ่างจากุซซี่คิดดูหรูไหมครับ ถ้ามันไม่ล้างเราหมดสิทธิ์เข้านะที่แบบเนี้ยคือมันหรูมากเพราะไอ้อ่างเนี่ย ราคามันก็เป็นแสน ดูดินี่คือมันทำเป็นสวรรค์เลยนะคือสถานที่นี้ต้องบอกก่อนมันคือนิคมที่ให้คนญี่ปุ่นมาทำงานเพราะฉะนั้น เงินเดือนคนญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขามีห้องน้ำอ่ะแยกออกมา เงินเดือนคนญี่ปุ่นที่เขามาทำอ่ะขั้นต่ำก็แสนสองแสน ปกติคือ300,000แล้วเขาทำก็ได้เงินเดือนเบิ้ลเพราะฉะนั้นสถานที่อย่างนี้คือเขามาเที่ยวสบาย แต่มันเจ๋งว่าเจอหมาพีคไหมครับเจออีกแล้วนะครับไมโครชิปอะไรสักอย่าง
ก็เหมือนอันนี้ครับ ACD player
นี่คือเป็นอาบอบนวดแล้วดูนะมียังของครบอโรมาอะไรครบเลยอโรมาถ้วยจาน เนี่ยน่าสงสารจริงๆลาขึ้นหมดแล้ว ล้างจนแบบแต่หมามันมานอนอย่างเนี้ยมันมีอะไรน่ามันเปียกด้วย ดูดิ
ครับ
ตรงที่ที่หมานอนเปียกไม่รู้หมาไปเหยียบอะไรมาเปียกจริง
ดิสนีย์
มันเยี่ยวแตกหมามันกลัวมันเยี่ยวแตกเลย ครับ เบาๆเบาๆรถทุกห้องมันมีรู ดูทุกห้อง จริงๆ ถึงว่านี่มันแบบ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือนโรงแรมรวมกับร้านอาหารเลยครับ
มันเป็นเอลวานูเลยมีอาบอบนวดข้างในด้วย นี่คืออาบอบนวดมันเขียนว่า massage มันใหญ่จริงไงไหม เรายังอยู่ในอาบอบนวดอยู่นะครับที่อยู่ในเอลวานูร้าง ผมหาโลนี้ได้ด้วยความบังเอิญจริงๆผมรู้ว่ามันมีอยู่นะครับที่นี่แต่ผมไม่เคยเข้า เคยแค่แบบผ่านผ่านแล้วเคยได้ยินชื่อเฉยๆ นะมี item ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร item card นี่มันวนมันใหญ่มากวนวนแล้วก็วนอีก แล้วแบบมีซอยซับซ้อนใหญ่จริงๆ ที่นี่ใหญ่ยอมรับเลย นี่เราวนมาถึงเคาน์เตอร์ของเขาแล้ว นี่เคาน์เตอร์มีอินเทอร์เน็ตมีแอร์ จบเคาน์เตอร์นะคือคนทำงานเขาเนี่ยนุรุเดี๋ยวผมแปลให้นะครับนุรุนี่ก็คือเป็น oil ชนิดหนึ่งที่ทาแล้วตัวจะลื่นๆขี้เกียจเอาไปเดี๋ยวค่อยสำรวจกลางวันอีกทีลึกๆใส่
มีสาย AV ด้วย
AV ครับ AV ไป ออกจากโรงนวดกันเจ๋งนะโรงนวดนี่อะไรเราชอบแล้วมันเจ๋งสุดจริง ไปครับ ระวังกระจกเดินให้ดี จากโรงนวดคืออะไร ครับ
หรือว่าไฟไหม้ก็เลยปิด
มันไม่น่าจะไหม้มันเจ๊ง คนมันไม่มาเหมือนธุรกิจเหมือนเศรษฐกิจแย่ไงเจอโควิดเจออะไรแล้วก็คนญี่ปุ่นไม่มากัน คนแถวนี้ไม่มีแบบอำนาจจ่ายนะ เดี๋ยวมาดูนะโคโยย after work after dinner bar เหมือนคนญี่ปุ่นเขามาทำงานที่นี่เขาก็เครียด เขาก็ต้องอยากมาเที่ยวกันอย่างนี้ ไปทางนี้กันก่อน มันกว้างใหญ่จริงๆครับ เดินเนี่ยเหมือนเดินในห้างอ่ะ เราต้องระวังเดินให้ระวังให้ดี เจอน้องหมานี่คือสุดยอด ทางวันนี้ที่เดียวกันเนาะ มันอีกร้านเยอะจริงเนาะ ค่าเช่าก็แพงด้วย
หลงเลยครับแบบนี้
เนี่ย อยู่ในห้องครัว มันเหมือนไฟไหม้นะอย่างเงี้ยดู
ใช่ครับ
ไฟไหม้หรือโดนทุบหรือดูดิ มันเกิดไฟไหม้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องไป
ไม่ตอนนั้นลงไปเห็น
สืบประวัติ
มันมีที่ ดับเพลิงที่มันเปิดอยู่ครับ
เดี๋ยวไปสืบประวัติดู อาจจะเกิดไฟไหม้ร้านไหนหรือเปล่า เนี่ยเมืองกูคือมันที่หรูมากไง เราเลิกทิ้งกันหมด แล้วเมาชัวร์ๆครับ นี่คานิราเมงが12月20日水曜日に1階に引っ越しいたしますが、正しいメニューと価格はお客様をお聞きくださいと牛乳を抹茶。โอเค ให้ไปถามก็คือว่าร้านราเมนร้านได้ย้ายไปอยู่ชั้นหนึ่ง ถ้าใครอยากจะมากินอ่ะกรุณาไปถามพนักงานตามไป ดู สถานที่ใหญ่ไหมครับ
ทีวี
นี่ อันเนี้ยถูกตัวเอาออกมาด้วย อาจจะถูกไปใช้งาน
ใช่ครับใช่
หรือจะมีตรงไหนที่แบบไฟไหม้ตรงนี้ 23:15 น.เวลาพัก ครับดึกไหมครับ 5:15 ผมมาไลฟ์ดึกนะครับ มาดึกขนาดนี้เราได้เจออะไรมั่งก็ได้นะครับ step แรกเจอหมาไปแล้ว แต่ถ้าเราคิดดีทำดี concept นะ คิดดีทำดีไม่ความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมแย่ ไม่โกง นะไม่ทำร้ายอะไรสักอย่างเลย เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เราไปที่ไหนก็ตาม concept ของผมคือ ขอให้มีความกล้า ขอให้มีสุขภาพที่ดี ผมสอนคนตลอด อย่าไปขอเรื่องโชคลาภหรือการเงินหรืออะไรก็ตาม ถ้าอยากเก่งอยากสำเร็จ ขออย่างเดียวครับ สุขภาพดีแล้วมีความกล้าสองอย่างนี้คืออันนี้ผมเอาจาก concept ของ ในหลวงร.9นะครับ ในหลวงร.9เนี่ยก็สอนให้เรา มีความกล้าและมีสุขภาพที่ดีแล้วจะทำอะไรก็ได้ผมก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาตลอด นะตั้งแต่เด็กๆเลย ก็เลยฝึกฝนตัวเอง นั้นเรามีความกล้าเรามีสุขภาพที่ดีเราทำอะไรก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัว นะ เราทำดีแล้วไปที่ไหนเราทำให้สถานที่นั้นมันดีนะไม่ต้องกลัว ね、幼い頃僕はภูมิพล国王からの教えをそのまま従ってね、人間としては勇敢と健康大事です。勇敢と健康をたっぷりときちんと守っていれば、人間としては絶対成功する。何も怖くない。どんなところでも場面でも怖くない。โอ้น้ำดื่มยังอยู่นี่คือส้วมเดิมที่เรามาปะวะหรือส้วมใหม่ก็ไม่รู้ มาสำรวจน้ำกันก่อน มันวนเวียนอย่างสามมีแต่ลิฟต์มา สำรวจกัน ครับถ้าเป็นคนก็ออกมาคุยกันนะครับ ถ้าชั้น3มีคนหรือมีสัตว์มีหมา ออกมาคุยกัน เรามาด้วยความยินดี เรามาที่การจะให้ที่นี่ดีขึ้นช่วยเหลือกันเพราะว่าที่เนี่ยนายทุนเขาจ่ายเงินแพงมาก แต่ทำไมถึงเป็นกลายเป็นสถานที่ที่รกร้างไปได้ หน้าที่ของเราคือการมาสำรวจ แล้ว ทำให้สถานที่ตรงนั้นดีขึ้นนะครับดีขึ้น ไม่ทำลาย ไม่ขโมยไม่ลบหลู่ HP ครับหน้าจอคอม นี่มันน่าจะเป็นห้องสำนักงานพวกที่เป็นแบบพนักงานทำงานกันเละไหมครับ
เละมาก
เขาทำไมมันเละขนาดนี้มันงงไหมคนจะย้ายออกนี่คือมันต้องปุ๊บปักปุ๊บปักปักขนาดนี้เลยนะ รื้อหมด รื้อหมดอันนี้คือเป็นหัวของลิฟต์ อันนี้ก็ไม่มีแล้วตันหมด นะผมก็มาสำรวจให้ดูกันคร่าวๆนี่คือเป็นปรินเตอร์ใช่เปล่า ระวังนี่กระจกนะครับเหยียบได้ไหมเหยียบได้เหยียบตรงกลางอย่าให้มันกระเด้ง ภาษาญี่ปุ่นตัวแรกนะให้ นี่ตัวแรกก็ให้เลยไหม คนที่จะมาทำงานที่เนี่ยเขาต้องมีภาษาญี่ปุ่น หมดแล้วเข้าไปก็ไม่มีอะไร ไม่ควรเข้าออกไปเดินเล่นเฉยๆแล้วกัน ไม่มีอะไรเดินเล่นไป นี่เราขึ้นมาถึงหลังคาเขาเลย โอ้มีหลังคาด้วยจริงๆสำรวจครับสำรวจ มา นี่สำรวจกันหมดหลังคาสำรวจหมด ได้มาอย่างนี้แล้วกลางคืนก็ชอบอยู่กลางคืนเป็นอะไรที่มันเย็นสบายนะ ไปเดินนะครับ โอเค
กิโล
รอบๆก็เป็นโรงงานปกตินะ โรงงานที่ยังเปิดทำการปกติ ปล่องนี้ ช่วยดูนะครับมีอะไรอุ้ยลึกมากครับพี่น้องดู ลึกไปถึงล่างลึกสุดๆเหมือนเป็นกล่อง เอาไปทิ้งขยะแน่นอน
ไฟ
หรือเหมือนคน อาจจะเปิดแล้วส่งของทิ้งขยะอะไรอย่างงงเหมือนกันทำไมขึ้นมาขนาดนี้ แม่งก็
ไฟเข้าไป
แค่ดาดฟ้ายังใหญ่อะครับดู โอ้โหตรงนี้ ดาดฟ้าใหญ่ ค่อยๆเดินอย่างมีสติเดี๋ยวเราไปลงกันฝั่งนู้น นี่มา ตามมานี่เป็นโลที่2ของเราก็คือเป็นคลิปที่2ของเราเลย แล้วก็มีความทุ่มเทตั้งใจว่าจะทำให้ทุกท่านมีคอนเซ็ปต์ว่า มีความกล้าหาญมีความแข็งแกร่ง
หมดแล้วครับ
มีสุขภาพที่ดีและสุภาพด้วยนะ คนเราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายต้องสุภาพต้องให้เกียรติผู้หญิงทำไมนะครับ เราต้องให้เกียรติคนที่เป็นเพศแม่เป็นผู้หญิงทุกคนนะ ว่าผู้ชายเราแข็งแรงอยู่แล้ว ข้างบนนี้แค่ไม่มีอะไรขึ้นมาขำๆไปครับ ลงกันดีกว่าผมก็ร้านตัวตึงของผมผมก็ถามเขาเมื่อกี้ว่าการมาเดินสถานที่บ้านร้างในโลแบบเนี้ย ต้องใช้อะไร มีความต้องใช้ความกล้าหาญไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนที่เราเดินเรารู้สึกกลัวไหม
นิดหน่อยครับขนลุกนิดหน่อยครับไม่ค่อยมาก
กลัวรู้สึกว่ามันจะมี ขนลุกแล้วกลัวไหมกลัวว่ามีตัวประหลาดมีอะไรออกมาไหม
ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
ไม่ค่อยเนาะทำไมถึงไม่กลัว แต่เหตุผลคือเราเดินที่เนี้ยมันต้องมีตัวประหลาดนะอย่างแรกเราเจอหมาเห็นไหม
ครับ
เจอหมาถ้าสมมติว่ามาคนเดียว แล้วเจอหมาอย่างนั้นสติแตกไหมหรือเฉยๆเจอหมามันอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันวิ่งปั๊บปั๊บสติแตกไหม
ครับ
ถ้าจิตใจเราไม่เข้มแข็ง ถ้าจิตใจเราไม่มีความเมตตา จิตใจเราไม่กล้าหาญ สุขภาพเราไม่ดีอันนี้เราเดินดูอย่างวะ ไม่มั่นใจสักหน่อย เขาทิ้งคอมพิวเตอร์กันอย่างนี้เลย มาครับเนี่ยยังไม่เดินนะแต่อันตรายมีแต่เศษแก้วแล้วก็แคบๆไม่มีอะไร โอ้
ของเล่นของเต็มมาแล้ว
นะ ต้องใช้ความกล้าหาญเป็นหลัก ความกล้าหาญสุขภาพที่ดีความเมตตา ไม่มีอะไรให้น่าไปมันก็ไปลิงก์กับห้องนู้น เดี๋ยวค่อยกลางวันก็ได้ครับเดี๋ยวผมโอ้ซ้ำให้ ผมซ้ำให้ตอนกลางวันนะครับ อันนี้คือส้วมที่เรามาเดี๋ยวเราเดินวนเนี่ยเราก็จะมีทางลงนี่เขาบอกคุยตรงไป โอ้จริงๆก็มาซื้ออีก คุยตรงไป จุดๆเดินดูด้วยระวังเหยียบตะปูพวกนี้เอาโอเคระวังเหยียบ มาตามมานี้ นี่ก็เป็นบันไดทางลงมันต้องมีร้านที่เราไม่เคยสำรวจแน่นอนนี่ร้านนี้เรายังไม่ได้เข้าแต่ก็ไม่น่าเข้าไม่มีอะไร ใช้ความกล้าหาญนะแต่ว่ากล้าหาญสุภาพ ก็ เป็น คนที่ มีสุขภาพดีไม่ทำร้ายคนไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทำร้ายสิ่งของ แล้วไม่ทำผิดศีลห้านะ ศีลห้าเข้าใจแล้วเนาะมีอะไรมั่ง มีถุงมีปลาแหลวด้วยปลาแหลวแต่ศีลห้าแปลกไม่ห้ามคนปลาแหลวใช่ไหม คนปลาแหลวกันนี่แย่นะนะปลาแหลวคือบุหรี่นะปลาแหลวสวยโป้ยกันดูดบุหรี่ดูดนี่ก็คือตัวเองก็สุขภาพเสียคนรอบข้างก็ไม่ดีไม่ได้ห้ามนะครับแต่อยากจะให้ไปดูดในที่ที่มันไม่เดือดร้อนใคร ผมเจอประจำนะครับ เวลาที่แบบปั่นจักรยานไปทำงานแล้วก็เวลาไปยืนล้างหน้า ก็จะสูดควันบุหรี่ประจำแต่ว่าปอดผมแข็งแรงมาก ผมออกกำลังกายทุกวัน ก็เลยไม่เจ็บไม่ป่วย ปอดแข็งแรงเพราะทั้งวิ่งทั้งปั่น นะผมเป็นสายนักไตรกีฬา ทั้งวิ่งทั้งปั่นทั้งว่ายปอดจะแข็งแรง ปอดแข็งแรงนี่มันก็เสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงทั้งหมดแต่ต้องกินของดีและพักผ่อนให้พอด้วยนะครับ ลงมา ตรงนี้ไม่เคยมา ฟังเสียงหมา ได้ยินเสียงใช่ไหม นี่ไงเฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวไอ้ดำลูกพ่อมานี่อ๋อไม่กลัวไม่กลัว กินอะไรไหมลูกพ่อมากลัวอะไรลูกโอ้ยนะนั่นเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งลงน้ำไปเลยนะตัวดำปีเลย ลูกพ่อกลัวมาก มันเหมือนเป็นบ้านมันเลยนะ เป็นบ้านของมันจริงๆมันจะหาอะไรกินเนี่ยแหละ ต้องมีคนให้อาหารมัน นี่ถ้าเราโดดออกไปก็คือมันจะจบคลิปเลยแต่เรายังไม่โดดเราจะออกทางปกติ ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นร้านอะไรสักอย่างที่โล่งเลย ไม่รู้เปิดร้านได้ไหม หมาลูกว่าวูดูกี่ปีครับอย่างนี้เชื่อไหมครับกี่ปี ก็อย่างเงี้ย โหดนะครับ โอ้ โอ้คุณนกมึงอยู่กันยังไงมึงสร้างรังกันแล้วมึงขี้ลงมาใช่ไหม โหดจริงๆ นี่มีคนมาโอ้ รักออยสุดในโลกเลยอย่าทิ้งไปนั่นที่รักมันจะน่าจะมีอีออย อีหญิงสองใจอีวันทองรักกันนานๆ ปี264เร็วๆนี้เองครับ น่าจะเป็นเด็กเรียนมากันอยู่ครับนี่กิจกรรมฝาผนัง นะมาอ่านครับรักนะ วีนครับรักนะ รักออยเรานี้นะเด็กเกียนนะเด็กเกียนมาแว้นแล้วทำอย่างนี้กัน เข้าใจได้ไม่ยากนี้ยังไม่เคยเข้าใช่ไหม เข้ายังห้องนี้ ยังนะครับไปดูกัน ไม่รบกวนด้วยนะครับคุณตุ๊กตานะครับ นี่ร้านนี้ยังไม่เคยร้านแบบดูดีมากเลยมีเวทีด้วยนะ Thank you for observe our smoking policy. Observing ทำตามนะ observe observe ห้ามไปแล้วสวยโป้ยกันในนี้ เนี่ยสำรวจกันจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ5 ทุ่มทำไมมันเละอย่างเงี้ยดู ไม่เข้าใจครับ เนี่ยคือมันล้างจนแบบที่ยืนที่ไรเละนี่คือคิงนะความมหัศจรรย์คิง จริงๆคิงควรจะอยู่ที่สูงด้วย นะคิงไง เราจำให้คิงอยู่ที่สูงก่อน นะครับเราจะต้องรักษาคิงของเรา นะครับ ไว้ที่สูงปุ๊บ นี่ก็คิง โอ้ยน้ำเปียกหมดแล้ว คิงต้องควรจะอยู่ที่สูง ไม่มีคนมาทำอย่างนี้นะครับ คิงเราต้องไว้ที่สูงท่าน โอเค โซฟายังเละอะ ถ้าอยู่ได้นี่น่าเจ๋งเสือกเละหลังคาก็ไม่เหลือ พังทุกอย่าง ดูขี้อะไรเนี่ยนี่ขี้เหรอเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ข้างหลังมันเป็นป่ารกเลยอะ มาด้านหลังล้างมันเป็นป่า แม่งน่าเดินไหมเนี่ยดูดิ เหยียบไปแม่งกระตุกนะนี่เหยียบให้ดี พอได้อยู่พื้นเตี้ย มาเดี๋ยวจะทะลุไปข้างหน้ากัน ออกมาป่ากันแล้ว เดินให้ดีอันนี้มีสตินะ เดินมีสติถ้าเดินไม่มีสติอาจจะปึ้งได้ เดินตามรูทที่เราก่อนแต่เล่าความรู้สึก
มาครับ สรุปเรื่องราวและความรู้สึกหลังสำรวจสถานที่ร้างそれでは廃墟探査の感想をまとめます
เขาก็มีความกล้า
หลานตัวตึงของคนนี้มีความกล้าหาญไม่ดื้อเหมือนเด็กคนอื่น มีความเก่งไอทีและภาษาอังกฤษ
เขาจะไม่ดื้อ
この子は勇敢でわんぱくしなく IT、英語が得意です。
อยู่ได้ด้านนี้แล้วเก่งภาษา
สถานที่ร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมใหญ่โตและหรูหรามาก แต่ทำไมร้างสนิทได้เช่นนี้この廃墟は工業団地内に位置しており、豪華で巨大ですが、なぜこんなに廃墟になったのか謎です。ความหลอนของที่นี่ก็คือเคยเกิดไฟไหม้และกลายเป็นที่อยู่อาศัยของหมาจรจัด ชั้นบนมีอาบอบนวด ここの凶悪なところは火事で潰れて、野良犬の住処となり、2階に巨大なヘルスがあることです。ระหว่างเดินสำรวจมีทางขาด เศษแก้ว ช่องลิฟต์ ความเสี่ยงอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ探査中に水崩れ、グラス破片、エレベーターの昇降路があって危険性がいつも招く。การเดินสำรวจสถานที่ร้างต้องเตรียมความพร้อม มีสติทุกย่างก้าว และต้องให้เกียรติสถานที่廃墟探査の際に前準備や常に意識を念頭に入れ、その場に敬いを表すことです。สุดท้ายนี้ยูอิจิ ชินิจิกะและหลานตัวตึงขอให้ผู้ชมทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆ มีความกล้าหาญ สุขภาพดี ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ขอบคุณครับ。最後に視聴者の皆さんにエールをお送りします。勇敢、健康は成功のもとです。ご覧いただき誠にありがとうございます。
犬ワンちゃんอยู่นะ。